สงสัยอันนี้มากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่า ครับถ้าเกิดเป็นฝรั่งเรียกเขาเรียกว่า shot shell candy ครับ
เหมือนลูกอมอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเนาะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
ถ้าหนูขออมหน่อยถ้าหนูขออมหน่อย
เฮ้ยไม่ได้เลย
ถ้าใครผ่านสนามนี้ไปได้ สนามอื่นก็เด็กๆอ่ะ
เพราะอะไร
ก็นี่มันยากสุดแล้ว 30 เมตร 26 เป้า ยาวขนาดไหนอ่ะ
ของพี่ยาวขนาดไหน
ก็เลยขาเลยขาเฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวแบงแบงมีสปอนเซอร์แล้วครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี จากแพกุ้งสิรินทิพย์ใครที่ต้องการกุ้งสดๆคุณภาพดี ต้องแพกุ้งสิรินทิพย์นะครับ จะซื้อไปทานเองก็อร่อย หรือจะซื้อไปขายก็ได้ราคา วู้ฮู้โทรไปเลยครับเฮียเขาจัดให้ สดใหม่ทุกวันคุณภาพทุกบ่อจริงๆ
โอ้โหอยู่นี่เองเหรอตามหาตั้งนาน
รอพี่นานแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็รอพี่นานแล้วนะ
อ้าวอย่างนั้นสวัสดีก่อนเลย
สวัสดี
สวัสดีครับ EP นี้ยังอยู่ที่สนามยิงปืนภูไพลินเหมือนเดิมครับและน้องสาวผมที่สงสัยยังไงนี่คือยังไงสงสัยยังไง
ก็อยากรู้ไงว่าไอเนี้ยมันคืออะไรแล้วใช้ยังไงแล้วข้อแตกต่างมันคืออะไรบ้าง
อันนี้เขาเรียกว่าสายกระสุนหรือว่าตลับโหลดลูกปืนมันมีหลายแบบ เดี๋ยวพี่จะพาไปชม ว่านักกีฬาแต่ท่านเขาถนัดแบบไหน ไปชมพร้อมผมเลยครับ
ไปค่ะ
อันนี้พี่ป้อมเป็นนักกีฬาทีมชาติประเภทปืนลูกซองถ้าอยากรู้อะไรถามเลย
สงสัยอันนี้มากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเห็นคือคนอื่นเขาไม่พกแต่พี่เขาพกอะค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่า ครับบางคนก็จะเรียกว่าตลับสี่นัดบางคนก็เรียกว่ากักสี่นัดถ้าเกิดเป็นฝรั่งเรียกเขาเรียกว่า shot shell candy ครับ
เหมือนลูกอมอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเนาะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
ถ้าหนูขออมหน่อยถ้าหนูขออมหน่อย
เฮ้ยไม่ได้เลย
กติกาเนี่ยต่างกันยังไงครับ
กติกาในการยิงเหมือนกันครับแต่ว่าท่าทางในการหยิบโหลดจะไม่เหมือนกันคนที่เราเห็นอย่างที่เขาใช้เข็มขัดรุ่นใหม่ๆจะมีปืน2แบบบางคนหงายปืนนะครับหยิบขึ้นมาเป็น2แถว4นัดและโหลดเข้าไป2ครั้งมันก็ได้4นัดบางคนอาจจะยกปืนขึ้นพาดบ่าแล้วก็โหลดเข้าไปเช่นเดียวกัน2ครั้งได้4นัด
โอ้โหลงเท่มากแน่เลยอ่ะ
ใช่ครับแต่อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นนักกีฬารุ่นเก่าๆนะครับมันพัฒนามาจากรุ่นแรกๆนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยยังเป็นคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับหยิบขึ้นมาครั้งหนึ่ง4นัดแต่เรายัดครั้งทีละนัดเราก็อาจจะต้องใช้การฝึกฝนที่ใช้เวลานานมากกว่าเขานะครับเพื่อจะให้รวดเร็วเท่าๆกับเขาจะบอกว่าตอนนี้คือเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็จะทำให้ได้เปรียบมากกว่าพวกนี้แต่ว่าเราถนัดกับมันค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถจะนำไปแข่งขันได้ใน 2 สถาบันในการแข่งขัน ก็คือการแข่งขันอย่าง IPSC นะครับที่เรายิงกันอย่างในวันนี้นะครับกับอีกอันนึงก็คือ IDPA
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ตรงตามของ IDPA โดยตรงเลยนะครับก็เลยจะได้เปรียบตรงนี้ครับ
อ๋อ
จะบอกว่าเราเริ่มฝึกยิงมานานแล้วครับตั้งประมาณสัก 8 ปีที่ผ่านมานะครับก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเป็นคนแนะนำซึ่งตอนนั้นเนี่ยอันนี้ยังถูกใช้งานอยู่และเราก็เลยเริ่มฝึกจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราไปเลยนะครับ
มีท้อบ้างไหมคะเพราะว่าหนูบอกตรงๆนะ
ครับโอ้ยเรา
อากาศ
คำว่าท้อนี่มันก็สะกดเป็นนะครับ เห็นไหมครับยืนนี่เหงื่อยังแตกอยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วเสี ยงดังอีกเวลากลับไปที่บ้านนี่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหม
คือ เรื่องเสียงเนี่ยนักกีฬาเวลาเรายิงเนี่ยเราจะต้องมีการป้องกันอยู่แล้วซึ่งเป็นกฎของการแข่งขันนักกีฬาต้องใส่อุปกรณ์นิรภัยเช่นแว่นตาและที่ครอบหูนะครับหรือเอียร์ปลั๊กเนี่ยครับเพื่อป้องกันหูเสื่อมสภาพ
อ๋อ ก็คือต้องใส่ ใช่เพราะว่ามันใกล้มากแล้วคือลูกซองนี่รู้สึกจะดังมากด้วยนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ดังครับ
ใช่ใช่ครับ
ดังมาก
กระสุนขนาดที่ใหญ่กว่าปืนสั้นนะครับ
ใช่ครับ ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมของผมมากเลยครับแล้วก็เดี๋ยวคอยไปติดตามพี่เขาเดี๋ยวไปดูนะครับว่าการโหลดของเขาเนี่ยที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยจะไวหรือว่าจะช้าคนอื่นวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ แป๊บนึงครับ รอนานรอนานแบตหมด
พี่โจครับ
จ๋า
สนามนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ถ้าใครผ่านสนามนี้ไปได้ สนามอื่นก็เด็กๆอ่ะ
เพราะอะไร
ก็นี่มันยากสุดแล้ว 30 เมตร 26 เป้า ยาวขนาดไหนอ่ะ
ของพี่ยาวขนาดไหน
ก็เลยขาเลยขา
เฮ้ย
เอ้ ย
ที่เรียงตับๆเนี่ยไอ้อันเนี้ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าเข็มขัดอะไรพี่
อันนี้เรียกเข็มขัดจิงโจ้นะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รู้ไหมใครเป็นคนทำ
ใคร
คิมลาพาเนน
คิมลาพาเดน
ไอ้นี่มันเป็นแชมป์โลกลูกซองมาก่อนนะ มันเป็นแชมป์โลกปั๊ม แล้วมันก็มาเป็นที่2ของโลกในปืนออโต้ที่ฝรั่งเศส
อันนี้คือลิขสิทธิ์ของเขาเลยปะ
ลิขสิทธิ์ของมันเลย มันตั้งชื่อ King Competition ดีมาก อันนี้ถือว่าไฮเทคที่สุดแล้ว เร็วกว่านี้ไม่มีแล้ว
แล้วผมเห็นพี่ป้อมเขายังใช้ตลับโหลดอยู่อะ
อันนั้นเป็นรุ่นตั้งแต่สมัย คิดว่ากูน่าจะเกิดแต่เด็กๆอยู่
ผมมองนะผมว่าพี่ป้อมอะเป็นรายเดียวที่ยังใช้แบบนี้อยู่
ถือว่าเป็นรุ่นอนุรักษ์นะ ต้องเก็บไว้นะเนี่ย แต่พวกนั้นมันมีขีดสุดไง สมมติ 4 นัดเนี่ย มันโหลดเร็วได้ 2 วิ ไอ้นี่มันก็จะเหลือ 1.5 วิ 1.4 1.3 ลงไปเรื่อย
ไอเนี่ยคือได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้ว
เขาได้เปรียบอยู่แล้ว
ทีเนี้ยมันจะอยู่กับที่แผนใครจะแตกไม่แตกระหว่างที่ walk to
แต่ป้อมเขายิงดี speed transition ตอนนั้นน่ะเขาดี มี 3 ชนิดกระสุน ชนิดกระสุนแรกก็แบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหมมันเป็นลูกปลาย มันจะมีลูกตะกั่วเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ยเรียกลูกปลาย มันก็มีตั้งแต่100ถึง140 เม็ดแล้วแต่ยี่ห้อ เสร็จแล้วแบบที่ 2 ก็เรียกว่าลูก9มีเม็ดตะกั่วใหญ่หน่อย 9 เม็ด เส้นผ่าศูนย์กลาง diameter มัน 8.6 มิล เกือบเกือบ9 มิล แล้วก็สุดท้ายลูกโดดมีเม็ดตะกั่วเม็ดเดียว
อ๋อ
เม็ดบะเอกเลย ยิงออกนัดเดียว อันนี้ว่ายิงสัตว์ใหญ่หรือว่าหยุดรถหยุดอะไรพวกนี้ ทางผู้จัดเขาดีไซน์สนามมาก็คือว่ายิ่งใช้กระสุนหลากหลายเนี่ยมันก็มีความสนุกมากขึ้น อย่างเช่นลูก9เนี่ยจะใช้เป้าเป็นกระดาษ A4 เห็นไหมไอ้พวกนี้ไปยิงกระดาษไม่ได้ดิยิงกระดาษมันก็เป็นรูพรุนไปหมดไอ้นี่เหมาะสำหรับยิงเพลทเหล็กอย่างเงี้ยลูก9ยิงเพลทได้เหมือนกันเพราะว่าลูกมันเล็กเพลทก็เป็นรอยแล้วแต่ถ้าเอาลูกโดดเมื่อไหร่ไปยิงเพลทเพลทเป็นงอยิงสัก3ทีเพลทพังเลยเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ต้องยิงในกระดาน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ้ยมากนะครับพี่ที่ให้นำเกร็ดความรู้มาให้กับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับพี่
ได้ แล้วค่าตัวพี่อะ
เดี๋ยวไปคุยกันเรื่อง หลังจากขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
มีคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายเลยที่จะถามพี่
อะไรว่ามันเลย
หนูเห็นนะไอ้เข็มขัดโหลดกระสุนอะมันหนักนะพี่ถ้าพี่จับนะ
โอ้โหหนักเลยแหละ
ใช่ไหม
ใช่
มันลดพุงได้ปะ
<laughs> โถ เป็นไงเนี่ยถ้าลดได้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะเป็นไงครับรายการผมมีทั้งสาระความรู้และความบันเทิงครับ
อย่าลืมติดตามชมนะคะ แบงแบงค่ะ ทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมงค่ะ
แบงแบง